ว้ายมันคือหันหลังไว้ เออไม่ ชุดแรกของเรานะคะวันนี้เองเป็นแฟชั่นโชว์นะคะซึ่งเป็นผ้าทางอีสานทั้งหมดนะคะซึ่งผ้าอีสานเองทุกชุดนะคะจะบอกเรื่องราววิถีชีวิตของอีสานด้วยกันนะคะอย่างชุดแรกเองเป็นที่มาอย่างไรบ้างคะ
ชุดแรกนะครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของ ดินแดนแถบนี้นะครับที่อยู่แถบลุ่มแม่น้ำโขงในอดีตนะครับดินแดนแถบนี้ อยู่ในเขตการปกครองในดินแดนล้านช้างอาณาจักรล้านช้าง จึงมีชุดที่ท่านได้รับชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็นชุดของชนชั้นปกครองในดินแดนล้านช้างในอดีตครับ
ค่ะซึ่งเราสังเกตนะคะว่าชุดเหล่านี้เองเป็นชุดชั้นปกครองในอดีตแต่ณปัจจุบันเองชุดโดยเฉพาะชุดของผู้หญิงเองยังมีการยังใส่อยู่นะคะแต่ใส่ในกรณีที่เป็นงานมงคลนะคะอย่างเช่นงานแต่งงานหรืองานสำคัญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ
ครับจะเห็นได้ว่าลักษณะพิเศษของผ้าทอหรือผ้าถุงของชนชั้นปกครองหรือเราเรียกว่าเจ้านายนะครับ ผ้าถุงหรือผ้าทอจะใช้ลักษณะของผ้าไหมและสอดด้วยดิ้นโลหะหรือ เราเรียกว่าไหมคำนะครับ ในบางที่เนี่ยเป็นเส้นไหมที่เรียกว่าเป็นทองคำแท้ๆนะครับถ้าเป็นเจ้านายเนี่ยนำมาทอในผืนผ้าเพราะนั้น ผ้าถุงหรือผ้านุ่งเหล่านี้นะครับจึงเป็นผ้านุ่งที่ทรงคุณค่าจริงๆครับ
ค่ะชุดที่3เหรอคะที่มาของชุดที่3
ครับผม และผ่านไปต่อมานะครับเป็นชุดที่2นะครับเป็นในมณฑลนะครับในมณฑลอุดรในลักษณะการปกครองต่อมานะครับเป็นมณฑลเทศาภิบาลนะครับ และชุดที่3นะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เราบอกเล่าเรื่องราวมาถึงชาติพันธุ์และชนชาติต่างๆนะครับที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดบึงกาฬที่เห็นไป ชาติพันธุ์แรกนะครับก็คือไทยลาว
ค่ะซึ่งเป็นไทยลาวคนกลุ่มแรกที่ทางมาในจังหวัดตัวบึงกาฬก็คืออำเภอโซ่วิสัยนั่นเองนะคะ
ครับ ชาติพันธุ์ไทยลาวนี่ถือว่าเป็นชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่นะครับที่อาศัยอยู่ดินแดนลุ่มน้ำโขงคือในเขตจังหวัดบึงกาฬและก็ในอำเภอโซ่พิสัยนะครับและ ชุดต่อมานะครับที่ท่านเห็นเป็นเสื้อผ้าคามแล้วก็มีกระบอกไม้ไผ่เห็นตรงนี้นะครับเป็นชาติพันธุ์อีกชาติพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดบึงกาฬโดยเฉพาะในอำเภอโซ่พิสัยนะครับเราเรียกชาติพันธุ์นี้ว่าไทโซ่นะครับหรือว่ากะโซ่นะครับซึ่งชาติพันธุ์นี้เป็นชาติพันธุ์ที่มาตั้งถิ่นฐานเป็นกลุ่มแรกในอำเภอโซ่พิสัยครับผมเลยได้ขนานนามอำเภอนี้ว่าอำเภอโซ่พิสัยครับ
โซ่วิสัยนั่นเองนะคะ โซ่พิสัยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ ชุดเป็นชุดชนเผ่าอีกเผ่าหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นชาติพันธุ์คือภูไทยนั่นเองนะคะ
ครับ ครับชาวภูไทยก็เป็นอีกหนึ่งชาติพันธุ์ที่อาศัย อยู่ในเขตจังหวัดบึงกาฬซึ่งการความเชื่อนะครับและพิธีกรรมของชาวภูไทยคือนับถือผีฟ้าหรือเราเรียกว่าผีฟ้าพญาแถนนะครับ
เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางใจของคนในยุคสมัยนั้นด้วยกันนะคะ
ครับเราเชื่อว่าเป็นผู้ที่ให้ชีวิตให้ข้าวปลาอาหารและความอุดมสมบูรณ์ครับลักษณะการแต่งกายของชาวภูไทยก็จะแต่งกายด้วยผ้าสีดำสีครามและก็เบี่ยงด้วยผ้าขิดนะครับ
ค่ะและส่วนอุปกรณ์ที่ชนชั้นภูไทยเองถือเองก็บอกความเป็นมาของการที่บูชาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ
ครับเป็นเครื่องไหว้ในพิธีกรรมการรักษาความเจ็บป่วยความตามความเชื่อของชาวภูไทย ครับและชาติพันธุ์ต่อมานะครับก็คือชาว ไทยย้อครับ
ไทยย้อด้วยกันนะคะเป็นชาติพันธุ์ของกลุ่มนี้ดังนั้นกลุ่มนี้ของชาติพันธุ์ของไทยย้อเองไม่ได้อยู่เฉพาะจังหวัดบึงกาฬณปัจจุบันอย่างเดียวนะคะยังอยู่ในจังหวัดในแถบอีสานเหนือที่มีบริเวณติดกับจังหวัดบึงกาฬซึ่งประกอบไปด้วยสกลนครรวมไปถึงนครพนมนั่นเองค่ะ
ครับด้วยพื้นที่ดั้งเดิมของจังหวัดบึงกาฬนะครับขึ้นกับเมืองเราเรียกว่าเมืองไชยบุรีหรือว่าท่าอุเทนนะครับโดยจะค่อนๆไปทางนครพนมนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะสำเนียงการพูดการแต่งกายก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันเพราะเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันครับ
เดียวกันนะคะ
ครับต่อมานะครับ ชุดการเดินแบบที่ท่านได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการ เดินแบบที่สื่อถึงความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีและพิธีกรรมนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ ในบุญออกพรรษาของบ้านเรานะครับเรียกว่าการถวายกองบุญก็จะมีต้นเทียนต้นผึ้งนะครับในการที่ นำมาเป็นพุทธบูชา
ค่ะแล้วก็ไปถวายในวัดนั่นเองนะคะชุดถัดมาค่ะ
ครับต่อมาก็เป็นความเชื่อในเรื่องประเพณีและพิธีกรรมของชาวบึงกาฬที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับที่ท่านเห็นนะครับที่ผู้สุภาพบุรุษถือก็คือปราสาทผึ้งหรือบ้านเราเรียกว่าปราสาทนะครับปราสาทเพิงถ้าเป็นตามสำเนียงบ้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ส่วนสุภาพ
ที่เห็นสุภาพสตรีถือ
สตรีถืออยู่คือกาบกล้วยนั่นเองนะคะ
ครับเป็น
กาบกล้วยเองก็คือจะมีการเป็นเหมือนลักษณะเป็นพุทธบูชานะคะในเรื่องของศาสนาแล้วเราเองก็ ในคนอีสานปัจจุบันเองก็ยังใช้กาบกล้วยในการทำเรื่องของพุทธบูชาในวันออกพรรษานะคะ
ครับความเชื่อเหล่านี้นะครับอยู่กับริมแม่น้ำโขงดังในพงศาวดารล้านช้างนะครับตามที่12ของ14ของบ้านเราเนี่ยได้บอกว่าเป็นท้าวพญาถึงฤดูเดือน11เพ็งให้ฉลองพุทธาภิเษกพระธาตุจอมศรีทุกๆปียาขาดด้วยเป็นสีบ้านเมืองขั้นถึงแห้มหนึ่งคำให้เป่าเตือนราษฎรไหลเหือไฟบูซ่าพญานาค15ตระกูลบ้านเมือง จีสุกเกษมนั่นแหละอันนี้เป็นตามพงศาวดารในล้านช้างความเชื่อบ้านเรานะครับ
ค่ะดังนั้นเราจะเห็นนะคะว่าทางลุ่มแม่น้ำโขงหรือแถบอีสานเองจะมีความเชื่อเรื่องของพญานาคหรือนาคีนั่นเองนะคะเป็นที่มาในเรื่องของความเชื่อของคนลุ่มแม่น้ำโขงจนถึงณปัจจุบันถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหนเราเชื่อว่าแรงศรัทธาของคนลุ่มแม่น้ำโขงยังมีศรัทธาในเรื่องของพญานาคอยู่นะคะ
ครับ ครับจวบจนปัจจุบันนะครับจากอดีตถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังมีความเชื่อความศรัทธาถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคนะครับจนมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับท่านจะเห็นชุดที่เราแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวบึงกาฬในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เป็นสีม่วงและก็ลายที่เรา
เป็นสีประจำจังหวัดนะคะสีม่วงของจังหวัดบึงกาฬส่วนลายล่ะคะ
ใช่ครับ ลายครับท่านจะเห็นอยู่ด้านล่างเชิงนะครับตรงนี้เราเรียกว่าลายขันหมักเบงนะครับ
ขันบักเบงนะคะหรือทางอีสานออกเสียงพร้อมกันก็ได้ว่าบักเบงบักเบง
หมักเบงครับขันหมักเบงครับและสุดท้ายที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าผู้ที่สูงวัยหรือผู้ทำงานนะครับวัยรุ่นก็สามารถที่จะสวมใส่ผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดบึงกาฬได้เช่นกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะชุดวันนี้ทั้ง10ชุดเองทั้ง10ชุดเองนะคะเป็นชุดพิเศษจริงๆเพราะทุกชุดเองเป็นผ้าโบราณที่มีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปีนะคะซึ่งเราถือว่าเป็นงานที่มีเกียรติของจังหวัดบึงกาฬ เราก็เลยนำมาโชว์ในการแสดงวันนี้นะคะ
ครับผม การแต่งกายนะครับบ่งบอกเป็นตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับว่าถิ่นนี้เรามีเอกลักษณ์แบบไหนมีศิลปวัฒนธรรมแบบใดนะครับเรามีของดียังไงบ้างนะครับดังคำที่ได้ว่าไว้นะครับเพิ่นว่าคนเพิ่นยองถึงถิ่นแดนอีสานว่ามีของโบราณอยู่เย็นพ่ายพื้นเฮามาพากันสร้างรักษาสืบต่อของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าใด
แมนแล้วค่ะสุดท้ายนี่อยากให้แขกทุกคนขอเสียงตบมือให้กับนางแบบนะคะกับนายแบบด้วยค่ะ วันนี้นะคะทีมนางแบบนายแบบเองนะคะเป็น นิสิตของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะมาจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะซึ่งนางแบบนายแบบเองอยู่สังกัดภาควิชาโครงการจัดตั้งอุตสาหกรรมภาควิชาโครงการจัดตั้งอุตสาหกรรมบริการและนวัตกรรมภาษานะคะซึ่งวันนี้เราเองเชื่อว่าทีมนางแบบนายแบบหลายๆคนเองก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาบึงกาฬพวกเรา มาด้วยความตั้งใจและมั่นใจนะคะที่จะมาร่วมงานดังกล่าวในฐานะเราไม่ได้มองว่าพวกเราเองคืออยู่วิทยาเขตแต่เราเป็นหนึ่งเดียวกันของมหาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ